อ๋อโถ่ เบิ่งอ๋อทุกคนกระถางเลย ทุกคน ผู้สิบโตผู้พี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่บัดนี้ เขาได้บัตรละสองยังบ่ทันเจ้า <laughs> ไปเมื่อไรบอก สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดีพี่น้องยามค่ำๆพี่น้อง ซึ่งว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาหกโมงพี่น้อง ฝนตกเมื่อคืนนี่วางฝนตกวางบ่ายโมงหนึ่งนะพี่น้อง ช่วงค่ำนี่ก็ปลาเริ่มฮ้องพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องลงไปหาตึกแห ไปตึกแหปลาฮ้องกันมานี่ไป น้องกำลังไปสายอยู่ ช่วงค่ำๆเนี่ยมันกำลังเริ่มฮ้องหลาย ช่วงยังบ่ค่ำนะฮ้องบ่หลายพี่น้องไป คนกำลังลงหลายเดี๋ยวนี้ อ่ะ เจ้ากำลังลง คนกำลังหลายเลยนี่ เดี๋ยวเด้อ ฮ้องเลยนะฮะจัดการแล้ว มันฮ้องไกลๆภูมิไม้ โอ้ โอ้โธ่ สนั่นครับ พุ่นรถมาเต็ม ทางห้วยเลย ทางหลุมได้นี่ ก็จะลงตึกทางหลุม ได้ปะ ว่าได้เมื่อเอาแหแล้วบ่ ถือ เป็นสายลงเลยทุกคนเลย อ่ะโดดเลยนะเอาไหม จักสิได้หรือบ่ได้ทุกคนเพราะว่ามันโตดใกล้ๆมันฮ้อง ใกล้ๆภูมิไม้ น้ำบ่หลายทุกคน แถวเทิงทางนะ เป็นจุ่มเป็นจุ่มไป ปลามันกำลังขึ้น ทำมาพัดลมเนาะ ห้องใกล้ๆตีนนี่เด้นะ
เดี๋ยวกูว่าคุณยังอยู่ยังเอาแบ่งฟ้าว่ะ
โอ้โหมันใกล้น้ำมันสนั่นอยู่
เลย
โอ้โหห้องสนั่นอยู่บ่ถือ เบ็ดตัวเดียวเลย ปลาน้อย น่ะถือได้เจ้า เดียวจังวะ เราได้เลยตัวหนึ่งทุกคน เอาเรายังบ่ถืออยู่ ได้เลยบ่หีบหนึ่งจ้ะนะ
ประมาณนั้นล่ะ
ฮะ
มีน้ำมันสิบโตเลยน่ะน้อย
ใครดอกแฮเอ็นมันบ่อยากของปานใด
ยังบ่ได้คอยทางห้อง บ่อายแหจะจักได้อยู่ห้อง ลายแหเจ้าบ่จัก บ่อายอยู่ที่น้องไปถึงแห เด้อตัวเดียว
นี่ดิ เริ่มถือจะเว้นนี่ได้เนาะ
คือแบบเดียวหาหกโตกูดิเออ
ชิปแล้วเนาะ
โอ้สิบสิบไม่แห้งนะ สิบบาทพอเมื่อเลยครับสิบสิบ สิบกับสิบกับสิบสิบบาทเมื่อ เห็น โอ้ ทีนี้เอาบอกกระปุ้น เอาบาทนี่
โอ้ยเงียบไปปากใส่
เออ
คือห้อง ติดนี่บ่บัด
ที่ฟังนี้มันคือคิดอะไรนะ
ปาดทุก
เดาไม่ผิดมาฟังนี้
ยังบ่ถือบ่ มันบ่ถืออยู่ มันไปรีอยู่ไสวะ
แหเบาจะห้าวห้าวแม่
ฮะ
ปลามันลมจม
โอ้ มาเลยเด้เนาะ
แหเขามันนักได้แหเขาเบา
บ่ถือบ่วันนี้โหสามสี่ด่างลงเลย
เงียบ
เออเงียบบัดนี้ มันใช้ถือเลย
โอ้เขาสลาม เงียบเขาสลาม ก็ถึงแห เอาบ่ ปลาใหญ่มันบ่ห้องนั่นนี่ดอกมันจะ ขึ้นมาแล้ว
โอ้ยเขาจะเห็นถูกปลาตะบอดบ่
สองอยู่เคย
สองบ่เจ้าเท่ากับสอง กระถางเลยลุง เขาก็เห็นทุกคนเลย ทั้งนั้นกับสอง เริ่มค่ำเลย มันกำลังเริ่มออก
จะเฝ้าห้าวมันแหเบา
แหอยากเบาเนาะ
แต่ก่อน
มันนานจม ใส่กระถางหมานหมานหมาน อยู่ที่เหนียวสีทงพ่อเดี๋ยวลูกซ้าย อยู่ตะกอมึงลงมาตึกแหงไหมนี่ มาอะไรหลัง มาเป็นยังบ่บันไดเนาะ โอ้ ยังบ่เงียบ บ่ถือยังบ่เงียบ
เงียบ เออเออแล้ว ป้ายเอิ้นคือมาแฮปปี้ครับพี่ เออแฮปปี้มัน คนให้ห่างเด้อ เออเขาขึ้น บ่เห็น ครอบคลุมบ่ บ่เห็นห้อง
ห้องยังห้องไอ้แค่ เลี้ยวบ่ เออคือมีเนื้อนี่ได้ นั่นห้องคืออีกเลยฮะเอาแม่ โอ้
โอ้
แม่ไอ้ตัวนึง มันน้อยอัปเกรดลงกว่าเก่าเว้ย
ตัวเดียว
ตัวที่สามมาเลยทุกคน
เมื่อสุด
มีแต่ปลากระบอก
ห้องเป็นบาท
จะได้ตัวเจ้า เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนฟังเสียงมันฮ้อง สนั่นอยู่เวลาเราหว่านแหลงนะ น้ำคำนี้แล้วพอดีตึกทุกคนเลย
ยิดและโมงหนึ่งทีนี้ โอ้ ยังขึ้นไปใส่โทรศัพท์เพ่ง
เวลาแหตกลง พื้นน้ำแล้วมันห้องยั่วเลยทุกคน
มันบ่อยากลงเผา
มันขึ้นมาจากลายเนาะ นี่ บัตรละสองบัตรละสองหนึ่งห้อย
ห้าบาทก็สิบโตหีบหนึ่งเด้
อืม โอ้ ห้องขึ้นมาอีกแล้ว นั่นแหละกินคนเดียว
ห้องยุดเลยเจ้า โอ้
ฟังเสียงควายเสียงงัวเลย
เปิด โอ้
อืม
ปะหมอเอ้ย
ขึ้นได้นี่บ่อ้าว เป็นโตใช่วะ
ได้เกิดกึ่งหนึ่งแหละ
ผู้ ห้องในแอวนี่
ได้เกิดไปเพ่งเอ้ย
ถึกปะเก้งบ่
เออ
น่าแจ้งเกิดเลยเด้ฮะ
ว่า
อันนั้นเลยแม่แม่ผักมันพาขึ้นมา
ห้องมันลายบ่ถือ เก่ง
อืม เรามันปลาเก่งเห็นไหม เป็นใบไม้อย่างนี้วะ
พอจะง่วง เมาหมูหมู เอาแบบแบบ
มุ้ยหมูปลาเก่งขึ้นมาเนาะ
โอ้ได้อีกจริงเลย
เต็ม เต็ม วิทย์แล้ว
เป็นเผาอยู่เลย เสียงบ่คักบ่จากปานใดนะ
เสียงเสียงออก สมเสียงปลาน้อยเลย
ห้องอยู่บางที
เด้
ตัวเดียว
มันยังไข่กับตะเวนอยู่วะ ใครก็ตะเวน ห้องอยู่ตะเวน
สอง
ตะเวนบ่
โอ้
โอ้
โอ้ยโอ้
ไปใช้เฮ้อบ่คล้องก็เติมนึงได้หั่นน่ะ
โอ้ มันยังว่าขึ้น
ขอบ่
ทันดอกบ่ทันแฮเขาดอก
บ่
แฮเขาดอก
ของกระพอดนะว่าจะเต้น
พูดจังหวะก็เตือน
เออ ยิงจังปุดแปดปุดแปดเดี๋ยวนี้เฮ้ย
อืมเป็นพุทธ
ยิบตัดไปได้ ป้ายังวะ โอ้ปะเกงเออเขาก็แจ้งเกิดเลยได้นี่ โดยบุญใหญ่อัปเกรดของเจ้าลงมา
ตัวน้อย
ฮะ
ตัวน้อยเดียว
สองสอง
ตัวนี้ตัวนี้ คิดแล้วเดี๋ยว
โอ้
ไม่ใช่ระบาด
แจ้งเกิดแล้วทุกคน หากเห็นปลาเก่งตัวหนึ่ง
คิวคิว
นี่
ลามมากใส่ได้
ห้องยังหยั่วขึ้นมา
เราจะใช้เพิ่งคิดมานี้
อ้าว สะพอแฮแปดเลยนะฮะ
โอ้หลุดหัว
<laughs> ฮะมันมัน
ไปยัง
ก็ได้สี่ตัว
กันแล้ว ไม่นาน
มันห้องไม่แขก
ประมาณสิบ เออเนาะ
เงียบเดิน
มีไฟโคเว่นอยู่เนาะสิบบาทมันถือ
มันถือบ่จ้ะนะคือข่าวมันยังครับ
นี่เห็นแล้วว่านี่
โอ้ยมันคือห้องแขน
เอออ้าว
นะไปกี่มาน
นะ ดังสี่หาดังเนาะ
เอาตึกน้ำหลัง
มันต้องมีผู้ใดผู้หนึ่งแหละถือ สี่หาดัง ดึงมาไปได้กันแปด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 ยัง
ถือ ถือด้านหนึ่งด้านหนึ่งถือไม่ค่อยได้
ค่อยบ่ถือค่อย
บ่เห็น
บ่เห็นบ่ มันของไม้อันนี้เนาะ เป็นไงทางหน้าเออดิพี่อาย
สามสี่ห้า
โอ้ ลงกำลังหมู
เออ มันจะเสของได้นี่
เอาไปแล้ว หากะมานี่ได้ ได้เจ็ดแปดโตผู้ใดนี่พี่น้อง เพราะว่ามันแหดังนี่มันหนักนี่นะ เบิ่งจากโตฮะ
โตใหญ่
โตบ่ใหญ่ไปได้พี่น้องเอ้ย นี่ สอง
ยังแย่
ถ้าเขายืนดนนี่แหดังนี่ยัดข่วงบ่ไปอยู่เนาะ หกโตหรือวะ
หกวะ
อืมหกนี่ สี่ หกหมานหมาน
ถ้าว่าคนรู้ น้ำหลบก็แห้ง ป๊าดเอาไหม เอาไหม
โอ้ตะพังผู้เพ่งดึกไปโลดต้องตะพังคุณ
บ่ไหวได้เหรอ
อ๋อ มันกองหัก
โอ้ยจอมผม
เดี๋ยวเด้อ สองคนเฮาเตรียมเด้อ
อ๋อขึ้นใหญ่หรือหมูกินเนี่ย
ตำหดแข็งอย่างไป
ห้องหัวเข่า
คุณภูเขาดิ
นี่เอาใกล้ๆอีกบาดนี้ นั่นติดแหนะมึง นั่นนั่น
เป็นอะไร
มันเต้นแล้ว ต้องใช้ถือและหมูมันนี่
ใหญ่นี่กินนี่นะ
เบิ้งบาดนี่ เอาก็คักโลด คือบ่
ดิ
คือใต้เพียงแค่คนละขา
แน่ แน่เห็นบ่บาดนี่สาม มาแล้วเฮา
อ๋อตีน
จะเห็นกับห้องบ่
อยู่คนละที่ห้องแต่บ่ถือตอนกเว้นน่ะ โอ้สองสองบ่แม่นสามสอง สองสองทุกคน
ใหญ่คักเลยกูเลย
ในห้องแถวหัวเข่าเขานี่เลย อันนี้เป็นตะตึกอยู่ได้เนี่ย คำมาแห้งห้อง ถึกดีขนาด อ้าวหมานตลอดเนาะยาย
แต่ตึกเลย
อยู่เทิงเลยสะ
ถือคือกัน
เอ๊ะทุกคน
หากทางนี้คืออื่นๆอยู่
สองโต
ว่าลูกอื้ออื้ออื้อ
<laughs> นี่หันด้นบอลนะฮะ ทางนั้นเฮ
ก็บ่โดน
เฮเอ็นเรา เป็นไงโอ้ทางนั้นก็ถือเนาะ เป็นชายเป็นชายไปพุ่นแหละ อืม
ทุกทุกฝั่งแล้วเด้อแถว
นะ ทางนั้นได้สาม
ขึ้นหมู่ใหญ่จังได้
อืม
ขึ้นหมู่น้อยๆนี่บ่ได้
มาตลอดให้เอ็นนี่ก็ได้ นี่เขาก็ได้ตัวหนึ่งคำผ้าขู่หมอนี่ โอ้มีไข่เนาะ
ไม่ไข่เลย
เมียงกับผ้าโค
เออไม่ปลา <laughs> มันถึงตัวเดียว นี่มีไข่ มันยังไข่อยู่ปลาเดียวนี่
ปลาปลาขี้ดื้อ
ยังมันกิน
มันบ่ฟังความหมู่
จะโตเจ้าอย่าง
ทีเดียว
งั้นจะบอกคือเห็นสองกินนี่
มันบ่ฟังความหมู่หมู่บ่พาไปนะ
หมอนี่จอยขาดโปรตีนมาจักนี่
ไป มันก็ใหญ่ บ่าวแวง
โอ้
ก็ ตึกมามันใหม่ปี
ตำหุงบ่
ไม่
อืม คนเริ่มลงมาได้บัดนี้
เอ อประแดกที่เป็นตัว
บ่ได้ลงน้ำคักนี่กับจังได๋ขึ้นห้องคนละที่ ขึ้นห้องหัวเขาเนี่ย
ใช้จอยก็ยอสะดุ้ง
อืมตัวลาย
กว้างเนาะ
นี่ นั่นฟ้าได้สี่ยามสี่หู โอ้สี่โตพู้นได้ฮะ
ทำไม
เอาจวดเอา
ปากกลางเด้อปากกลาง
ลุย
ไปตกใจเนาะ
ฮัดเต้นเลยนะ สงสัยแฮถึกหัวแล้วนี่ มันสลบหรือเปล่า คือมิดเลย
มันเต็ดลากเด้อ หยุดแล้ววัดว่า
เฮ้
บ่เห็นยากโต
นี่อ้าวเต้นออกจากแฮเลย โอ้ยเฮ้ยตัวหนึ่งเจ้ากะฮะเอาละแม่ อ่าแต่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 อีกเลยได้นี่ เอาขึ้นมา แน่ถึกแล้วข่อยกะ โอ้ยห้องมันหลายถึกตัวเดียวทุกคน โอ้สองสอง โอ้ยังมานอยู่ <laughs> มันติดเทอร์โบ นี่
ลอยก็แขนเลย
ถึง นี่ โอ้ยสองเนาะเดียวว่าสามฮะ
สี่ที่นี่ มีสี่ตัวหาตัว
ได้สี่บ่เจ้า
อืม
อืม ยังมานอยู่ทุกคน โอ้ช่วงค่ำนี่ถึกดี
โอ้
ยังโฮแช่ๆขึ้นอยู่ โอ้ยโอ้ยอยู่เชียงสาย
นี่
น้อยเนาะปลา
อืม ชุดใหญ่ใช่ไหมล่ะปีนี้นะ
อยู่เทิงใหญ่เลยเต็มอยู่
ใหญ่บ่ อืม
ปลาใหญ่
อ๋อโถ่ เบิ่ง
จ้า
อ๋อทุกคนกระถางเลย ทุกคน เต็มของเลยเพิ่นเลยป้าต้องมาใส่ กระถางกันได้ป่ะนี่อย่าเอาไปไกลเลยเด้อ เห็นบ่หาสมาชิกฮะ
สมาชิก
<laughs> มาเมาอยู่ฮะ โอ้ยอยู่หลุมถึกหลาย
ยินแต่ว่าบ้านละสามบ้านละสี่โอ้ย <laughs> ได้ยินแต่เสียง
นี่หนึ่ง
ได้ยินแต่เสียงเพลงเออ
<laughs>
บ้านละสามบ้านละสี่อยู่เข้าไปบ้านละสิบบ้านละเศร้ากันอยู่ว่า
สอง
เบิ่งให้เด้อ
เสียงดังแห้งเลยเออเออสิเบิ่งให้ดอกสาม สี่
เอาของใหญ่คือเอ้าหาก็ได้ซ้ำนี่
ได้ห้า เฮาก็ลงมากินนี่ได้ วงใดนี่ได้
ก็ได้ยินเสียงสองสามสองสาม
ลาวบ่ได้สองสามนะบ่เป็นเฮาได้ อืม เอามาฝั่งนี้ ถือบัตรนี่ ผู้สิบโตผู้พี่น้อง นี่ติโตใหญ่บัตรนี่ เอ้า เอ้า สอง ของยังเด้ลูกชายเลย สาม สี่ ห้า เริ่มจากเบิดแห้งเลยเด้พี่น้อง หก เจ็ดโตเอามาพักนี่ เจ็ด เดี๋ยวข้ามไปทางนั้นก่อนทุกคน ทางนี้มันบ่ถูก นักแล้วนี่นะ เครื่องทงแยงเลยเบิ้ง โอ้โห เขาได้บัตรละสองยังไม่ได้เจ้า <laughs> ไปเมื่อไรบอก เจ้ากำลังเริ่มเมื่อทุกคน เป็นจังได เคลื่อนทับไปเด้อบัดนี้นะ ไปได้ สิเคลื่อนทับไปได้อันเนี่ย โอ้ สะดุ้งบุขาดแล้วบอก ต่ำปานนั้นนะ ยายบ่เมื่อบ่ ยายบ่เมื่อบ่ ไป คือนี่เราขี่เข้ามาเติมๆเหมือนกัน บ่แม่นนะชักใด บ่คือเราขี่มาในเถียงนี่เหมือนกัน แล้วเมื่อเอาแฮได้นี่นะไปเด้อ อืม ผู้เขาเจ้าอยู่ลุ่มผู้ได้ไปกระสอบ เครื่องกระสอบ
มันบ่กัดหัว
บ่นี่นาลุงดีนี่ นี่ก็ไผ่นี่ ถือเป็นถือพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮานี่บ่ได้หลายคือเขาเจ้า ผู้เขาเจ้าลงไปหลุมนะป้า เจ้าบ่ได้นำ วุ่นๆแห้งๆคอ คอมันหอมๆนะ เจ้าเอามือก่อนเฮาอะวางได้ฮะ ในเครื่องกระสอบ ผู้บ่ได้แท้นะได้ผู้ละของเครื่องของ ผู้บ่ได้ผู้บ่ได้นะ ป้าเด้อตึกหมุนตึกมันอะไรพี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้อยู่แต่บ่หลาย มันเครื่องของอย่างไรเฮาก็ แล้วลุ่มเนาะเขาเจ้าบนได้เขาเจ้าได้เลยเขาเจ้าเงียบกิ๊บเลยบ่ปากเลยป้า นี่ปลาปลาน่ะสองโต ปลาเก่งสองโต ใส่กระถาง บ่มีของ นี่ปลาเก่งเฮา มีแต่แม่ใหญ่พี่น้องเอ้ย โอ้ยเห็นหอสมปลาเด้ เสียดายแต่ใส่น้ำก็จะตายหมดเด้ มีแต่ปลาโตงาม ไปพี่น้อง เอารถถีบ ที่อ้ายเมื่อได้บ่นี่ แต่เราขี่มาในใดมาปะไว้ในนี่จักสิหมุน <laughs> จักได้เล็กใจรถไถบ่มีผู้จับเฮามัดไว้เลย นี่ ปูปลากุ้งหอยก็เฮาอยู่ในนี่แหละ แต่ว่าของของพี่อ้ายกับของเอื้อยผู้ตึกสะดุ้งนะก็ เฮายังบ่ได้เบิ่งได้ว่าได้น้อยได้หลายน่าจะได้หลายดอกน่าจะได้พุ่นละเป็นของพู้นแหละ อยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาก็ส่ำนี้พี่น้อง หากินพอแต่ได้ไปซี่แหละพี่น้องเอ้ย แบบพอได้กินปูกินปลานะมีน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวนะพี่น้องเอ้าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องขอบใจพี่น้องที่เข้ามาติดตามและคอย คอมเมนต์ให้กำลังใจมาเนาะพี่น้อง ไปตึกปลาฮ้องมานี่ถือว่าม่วนหลายพี่น้องแต่ว่าบ่ได้หลายคือหมู่ดอกได้แต่ ดำเครื่องของนี่แหละเครื่องของเฮาได้นะปะ ขอบใจพี่น้องที่เข้ามาติดตามเนาะมาหาเห็ด ใส่ขี้ปลาก่อนพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ